สำหรับใครต้องการเติม coin ฟีฟ่าขอแนะนำนี่เลยกาตาฟีฟ่า Coin ถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดย Bigbosswtf สำหรับผู้ชมท่านใดที่ต้องการเติม coin ฟีฟ่าแบบจุใจทักกันไปได้ที่ ไอ จี หรือว่า WhatsApp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี่เลยนะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมกับ coin ฟีฟ่าแบบจุใจ เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกม FIFA 23 ครับ แล้ววันนี้อยู่กับทางด้านของคิโยชิไคโตะเช่นเดิมครับแล้ววันนี้นะครับผมเราจะอยู่กับ สาม นัดสุดท้ายกับการแบ่งสายบนและสายล่างครับ หรือว่าจะเรียกว่าสาย Championship Group นะครับผมกับ Bottom Group ก็ได้ครับ หรือว่ากลุ่มบนกลุ่มล่างนั่นแหละนะฮะตอนนี้นะครับผมกลุ่มบนนะครับผมก็จะมีรายชื่อทีมดังนี้ถึง หก ทีมเป็นหัว เรียกว่าหัวกะทิทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสองฮุนไดนะฮะแล้วก็ซังมู มีซูวอน เอฟ ซี โซแล้วก็แดจูที่เหลือเนี่ยจากกลุ่ม Bottom Group นะครับก็จะนำโดยเชจูยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็ไล่เลียงลงมาถึงสองนำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูต่อครับทุกคนว่าถ้าเกิดจบในรอบ Second Stage นะครับหรือว่ากลุ่มแบ่งกลุ่มบนกลุ่มล่างตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปต่อกันในการเล่นแบบไหน เพราะว่าผมไม่แน่ใจกฎกติกาของเคลีกวันเหมือนกันนะครับผมและตอนนี้เราเหลืออีก สาม เกมใน part นี้ครับ กับการที่ต้องไปเจอกับทางด้านของอาซานฮุนไดครับ ชุนบุกฮุนได และก็ทางด้านของซูวอน เอฟ ซี ครับ ในวันที่ สี่ เดือนหน้า เจอกับทางด้านของอาซานฮุนไดครับ ในการไปเยือนครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งเกมนะ เดี๋ยวเราฝึกซ้อมกันแบบเต็มสูบและเดี๋ยวเราไปลุยกันใน part นี้ทุกคนอ่าเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยก่อนแล้วก็เดี๋ยวจบจากเกมนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของค่า skill point แล้วก็ค่า perk ต่างๆกันครับทุกคน let's go อะไรครับผมวันนี้เรามาเจอกับอีกหนึ่งค่ายของฮุนไดครับทุกคน วันนี้เราบุกมาเยือนครับกิมชอนหลังๆเริ่มฟอร์มดีนะในช่วงสามนัด หลังสุดในรอบแบ่งกลุ่มบนกลุ่มล่างไม่แพ้ใครครับชนะรวดเลยครับและก็เป็นทางด้านของไคโตะยิงทุกนัดครับวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นยิงต่อนะและเกมจะเริ่มต้นแบบรวดเร็วครับจากฝั่งกิมชอนซังมูก่อนเลยครับ ฝากมาแล้วไคโตะไคโตะจังหวะนี้แล้วชิงกันไม่ดีแต่ว่ามันใกล้เกินไปคืนหลังไปครับ แล้ววนออกมาจังหวะนี้ขอด้านในตรงกลางแทงมาไม่ทะลุเลยครับโอ้โหแต่ยังได้อยู่แล้วฝากมาโอ้โหเพื่อนม้วนยาวไปหน่อยมาที่ไกโตะไกโตะออกขวาไปเลยครับ แล้วจะพยายามตัดเข้าในแต่ว่ากิมชอนบังด้านในค่อนข้างแน่นครับหักเข้ามาทีละทอดแล้วเปิดติดเอาอีกครั้งหนึ่งบอลมันได้เปรียบโอ้โหโคตรโชคร้ายของกิมชอน คืออาซานฮุนไดพี่แกขึ้นมาก็ถือว่า ขึงแบบเริ่มต้นนะแต่ว่าไม่คิดว่าพี่แกจะมีดวงมีโชคแบบนี้ด้วยครับดูจังหวะนี้คือมีดวงนะ ทางด้านของฮาเทมครับทุกคน โอ้โหทะลุขึ้นมาครับเบอร์เจ็บของอาซานฮุนไดก็ยิงเข้าไปเลยแบบเร็วจัดๆโอ้เริ่มต้นขึ้นมาก็โดนนำก่อนแล้วครับทุกคนโอ้โห อ่ะแล้วมากันต่อ วาโก้ส่งเข้ามาชิงออกซ้ายแล้วดูเขาขึ้นมากันอันตรายมากแต่ลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วฝากเราได้ไหมที่ไคโตะไคโตะเปิดเข้าด้านในครับแล้วเติมมาแล้วจังหวะนี้แทงขึ้นมาสวยขอบอลจังหวะนี้แล้วส่งเข้ามาที่ไคโตะแล้วไคโตะเติมมาสวยมากๆคิโยชิไคโตะหลุดขึ้นมายิงเรียบร้อยเลยโอ้โหเอาคืนแบบทันควันและรวดเร็วมากครับคิโยชิไคโตะ เอาง่ายๆคือยิงไปยิงมาถือว่าแบบเสียปุ๊บแล้วก็พยายามหาจังหวะเอาคืนได้ดีมากครับและไคโตะครับโอ้โห ด้วยความที่เวกฟุตขวาซ้ายห้าดาว แม่ถือว่า ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆครับทุกคน แล้วแทงเข้ามาด้านในจังหวะนี้ช่องนี้ไคโตะอยู่มาแล้วไคโตะแตะเข้าซ้ายไคโตะอีกครั้งหนึ่งไคโตะปั่นแล้วโอ้โหบอลมันผ่าน มีจังหวะบังผู้รักษาประตูด้วยครับแต่ว่าผู้รักษาประตูยังสามารถที่จะปัดออกไปได้ครับเอาแล้วสวนกลับมาบ้างครับจังหวะนี้อันตรายเหมือนกัน เข้ามาตรงกลางชิงกันมาแล้วจะยิงไกลโอ้โหถือว่า แหมได้ลุ้นนะครับลูกนี้ถือว่ายิงได้หนักหน่วงมากแต่ว่าลูกนี้มันเหินข้ามคานไปนิดเดียวครับ หักเข้ามาด้านในเติมอ้อมมาสวยแล้วรอตรงกลางเปิดเข้ามาแล้ว จะโถมก็มามง ไม่ได้เลยครับยังเก็บได้อยู่ที่ไคโตะลงมาเล่นได้ไคโตะเห็นซ้ายเติมไปแล้วสวยๆจังหวะนี้เข้าในรอมาไคโตะแปแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหเข้าจุดแบบสวยๆ ลูกนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขจังหวะที่ดีมากนะครับหลังจากที่พยายามโถมเข้าไปโหม่งในจังหวะแรกแล้วก็ล้ำหน้าด้วยฮะ พอถอนตัวลงมารับแล้วสเปรย์บอลออกซ้ายครับเข้าจุดเข้าฮอสแล้วสวยมากดูครับลูกนี้ พอแทงปุ๊บเข้าฮอสเลยครับโอ้โหถือว่าแล้วลูกนี้ยิงแบบ คือยิงแบบปั่นสายก้อยด้วยครับยิงหลังเท้าแล้วบอลมันไปเข้าเสาสองครับหนีตัวประกบหนีตัวบังหนีผู้รักษาประตูหนีหมดเลยครับโอ้โหร้ายกาจจัดๆครับยิงไปสองประตูคนเดียวในเกมนี้เลยครับโอ้โห จังหวะนี้บังแล้วตรงกลางเติมมาสวยมากๆแล้วยิงโอ้โหต้องเซฟเลย และอีกครั้งหนึ่งต้องดันออกหลังไปก่อนครับแล้วเป็นตั้งเตะจากผู้รักษาประตู แล้วตั้งบอลมาสวยมากจังหวะนี้เอาจะ โอ้จะไขว้หลังไปไปเล่นยากเองครับแล้วเสียบอลโดนสวนกลับจังหวะนี้ด้านหน้ามีอยู่สองคนทางด้านของอัลซาน หลุดขึ้นมาชิงหนึ่งสองแล้วหลุดมาจังหวะนี้โอ้โห บทจะเสียก็เสียง่ายจริงๆนะโอ้อยากจะผันตัวไปเล่นกองหลังจริงๆครับปวดหัวจริงกับทีมเรา อู้แต่ว่าจังหวะนี้เขาเติมแล้วฝากกันมาดีมากครับอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่าหลวมไปหน่อยครับแล้วยิงจ่อๆอย่างนี้ไม่เข้าก็ ไม่ได้เลยครับทางด้านของ อัลซานฮุนไดครับ แล้วดูครับไคโตะพยายามลงมาช่วยบังแล้วจังหวะนี้หักย้อนกลับมาฮาเทม และฮาเทมตอกส้นไปจังหวะนี้เปิดติดบล็อกจังหวะสุดท้ายยังเป็นบอลของกิมชอนทำออกข้างไป แล้วเก็บได้ที่ไคโตะไคโตะรอเพื่อนเติมให้สวยๆแล้วอู้ดีมากครับจังหวะนี้แล้วตรงกลางรออยู่ขึ้นมาแล้วไคโตะหลุดขึ้นมาแล้วไคโตะไคโตะขึ้นมาไคโตะเปิดย้อนกลับมาแล้วโอ้โหเพื่อน คือเราเนี่ยหาช่องให้เพื่อนเพื่อนไม่วิ่งฉีกหรือว่าหยุดรอหรือว่าจะชาร์จเข้าฮอตไม่ทำอะไรสักอย่างเลยครับโอ้โห แล้วฝากเข้ามาด้านในจังหวะนี้ แล้วดึงอยู่ไคโตะปั่นซ้ายแล้วโอ้โหลูกนี้แฮตทริกเลยโอ้โห ต้องชมการจ่ายของผู้เล่นของกิมชอนนะทุกคนโอ้โห แทงอ้อมมาดีมากครับลูกนี้คือนี่ครับจังหวะดึงหนึ่งสองแล้วโอ้โหช่องนี้คือสวยมากแล้ว ไคโตะไม่ต้องแต่งนะทุกคนไหลมาแล้วหันเข้าซ้ายคือกดแบบเต็มข้อเลยลูกนี้โอ้โหคมกริบเลยทดเวลาหนึ่งนาทีครับอัลซานฮุนไดพยายามจะตีเสมอให้ได้ครับแล้วสามคะแนนกับหนึ่งคะแนนถือว่าโอ้โหเกือบไปแล้วไคโตะมาเล่นด้านข้างแล้วดึงจังหวะรอแล้วก็หมดเวลาครับโอ้โห เกมสุดมันจริงๆครับกิมชอนซังมูครับบุกมา ถล่มสามประตูต่อสองได้ครับโอ้เรียกว่าถล่มก็ไม่เชิงเรียกว่าเฉือนดีกว่าครับสามประตูต่อสองครับแล้วเป็นแฮตทริกของ ฮิโรชิไคโตะอีกแล้วครับโอ้โหแปดสิบสองเรตติ้งครับทุกคนแล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดนาทีครับยิงไปสี่ครั้งสามประตูครับ อะไรครับผมทุกคนผมอาจจะขออนุญาตทุกคนนะแก้อะไรบางอย่างนิดนึงครับเอาจริงๆนะผมมาเจตจำนงแรกๆเลยคิดว่าผมจะพยายาม สร้างให้ทางด้านของคิโยชิไคโตะเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับนักเตะที่เท้าซ้ายคล้ายๆไอเยนดอบเบนน่ะหรือว่าไรอันกิกอะไรพวกนี้ที่แบบแล้วก็ซ้ายแบบฉมังไปเลยเหมือนริยาสมาเรสเท้าขวาพอเล่นได้เล็กๆแต่ว่าไม่ได้เก่งมากเก่งเกินไปนะครับเรียกว่าเท้าขวามันใช้มากกว่าเท้าซ้ายอีกตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะขอเอาที่มันเป็นแต้ม weak foot ออกนะทุกคนเอาแต้มที่เป็น weak foot ออกนะครับแน่นอนครับตอนนี้เรามีสิบแปดแต้มครับเดี๋ยวเราจะมาอัพเพิ่มกันนะครับเคลิกวันผมว่ามันก็กินขาดแล้วนี่คือเร็วจัดๆแล้วนะผมอยากจะเพิ่มในเรื่องของค่า dribbling ครับหรือว่าการเลี้ยงที่มันติดเท้ามากขึ้นนะฮะผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะถ้าอยากจะอัพเลยก็เป็นในเรื่องของการ control บอลนี่แหละครับแปดสิบเอ็ดถามว่าดีไหมผมว่าก็ดีนะแต่ว่าดีได้กว่านี้ครับทุกคนอ่ะจัดไปอีกสามแต้มอู้ control บอลเก้าสิบเอ็ดโคตรโหดเลยนะ เอาเรื่องจัดๆนะครับ ในเรื่องของ physical เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เอาจริงๆนะครับความแข็งแกร่งอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปลีกยุโรปเนี่ยเราอาจจะต้องมาอัพ physical มากขึ้นนะตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องอัพเท่าไหร่เราอัพให้เก่งกาจในเรื่องของการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะทุกคน let's go ในเกมถัดไปครับทุกคน เราก็มาอัพตัวน้องเล็กน้อยแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้น้องเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายจริงๆนะ เพราะว่าพออัพ weak foot แล้วเนี่ยกลิ่นอายของเท้าซ้ายมันลดลงไปก็แฮตทริกในเกมที่แล้วครับทุกคน แล้วก็ในราวๆช่วง หก นัดที่แล้วเนี่ย โอ้โห ยิงไปแฮตทริกสองครั้งแล้วทุกคน ดูครับวันนี้จะมีสิทธิ์ชนะจ่าฝูงได้หรือเปล่าครับ และเล่นที่บ้านของชุนบุกฮุนไดครับ ถือว่าเป็นทีมที่มีสนามเป็นของตัวเองนะ ปกติเราจะเล่นสนามที่ใหญ่กว่านี้นะทุกคนจำได้นะ <laughs> เป็นทีมที่มีสนามเป็นของตัวเองจริงๆนะทุกคน แล้วก็วันนี้ แปดจุดห้า เรตติ้งคาดหวังจากผู้จัดการทีมครับทุกคน ทำสักหนึ่งประตูหรือหนึ่งแอสซิสต์ก็ได้ครับเอาละครับผมเกมจะเริ่มแล้วครับ วันนี้ครับมาดูครับว่า แล้วกระดกขึ้นมาครับชุนบุกฮุนได โอ้แล้วเขาเล่นบอลดีมากครับตรงกลางเขาเติมแล้วแล้วโอ้เลือกยิงไกลโอ้โห ถ้าเกิดเขาส่งตัวสอดตรงกลางผมบอกเลยว่าลูกนี้อาจจะเป็นประตูก็ได้แต่เมื่อยิงไกลแล้วก็ถือว่าได้ลุ้น แก้กันมาได้ดีมากโอ้โหตัวผู้เล่นของชุนบุกฮุนไดเป็นนักเตะที่สูงเกือบทุกคนครับแล้วดูครับค้ำตรงนี้อีกแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหเขาหาช่องยิงดีมาก โอ้แล้วกองหลังเราประกบพลาดครับปล่อยกองหน้าเขายืนหลาเลยโอ้เหลือเชื่อมากครับ ดูครับโอ้โหคู่เซนเตอร์คือไม่ได้มีความที่จะกระตือรือร้นเลยสักเล็กน้อย โอ้ปล่อยเขายืนอย่างนี้ก็บันเทิงดิพี่นี่คือจ่าฝูงนะเว้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้โห แม่โอกาสชนะจ่าฝูงนี่ก็ อยากจะชนะครับแต่เพื่อนไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับอ่ะฝากมาด้านในแล้วมาที่ไคโตะช่องนี้ขอบอลแล้วแทงมาไม่ทะลุ ถ้าทะลุนี่คือได้เรื่องอยู่แล้วฝากมาไคโตะมาสวยๆจังหวะนี้แล้วไคโตะไปเองไคโตะซ้ายไปแล้วไคโตะยิงเรียดๆแล้วโอ้โหสวยจัดๆเลยโอ้โห ยิงคมกริบเหมือนกันลูกนี้ครับ วิ่งสลับลายกับกองหน้าครับกองหน้าฉีกพาตัวประกบไปทางซ้ายส่วนเรามาทางขวาแล้วก็ยิงเรียดไปอุ้ยสวยจัดเลยฮะ ยิงถือว่าคมมากครับลูกนี้คือมันมีมุมไม่ได้เยอะมากมายทุกคนเพราะว่ามันออกซ้ายแล้วบีบแล้วครับโอ้ยิงย้อนเนี่ยลูกนี้ ยิงย้อนแบบเรียดๆถือว่าโอ้โหคมมากครับโอ้โหแล้วโดนเข้าปะทะหลังจากยิงด้วยครับโอ้โหแต่ว่าก็เป็นประตูไปแล้วเลยครับ หนึ่งหนึ่งแล้วโอ้โหเป็นเดอะแบกอีกแล้วครับเนี่ย โชว์ออกไปด้านขวาแต่กองหน้าเขาบังดีมากตัวเขาใหญ่นะครับแล้วหักเข้ามาตรงกลางยิงไม่ได้เอาสวนกลับมาโอ้แล้วเคลียร์ไม่ขาดโอ้แต่ก็ยังดีอยู่ออกมาที่ไคโตะแปะหนึ่งจังหวะแล้วดูครับพยายามจะเล่นเร็วแต่ว่าโอ้โหชุนบุกคุณไดเขาก็บีบดีจริงๆฮะแต่จังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วบันเทิงหรือเปล่าจังหวะนี้กระดกมาให้ไคโตะแล้วถึงด้วยโอ้โห เอาได้แต่ว่ามันต้องแต่งก่อนไคโตะดึงจังหวะกลับมาไคโตะดึงจังหวะกลับมาแล้วไคโตะรอเติมตอกส้นไปสวยๆจังหวะนี้เปิดย้อนกลับมา มาแล้วตอกส้นมาที่ไคโตะดึงจังหวะไคโตะไคโตะมาไคโตะมาสุดท้ายแล้วไคโตะชิปเข้ามาตรงกลางแล้วมงเรียบร้อยไปเลยโอ้โห ต้องชมไคโตะครับทุกคนโอ้โหพาลากมาตั้งแต่หัวกะโหลกครับดูฮะ แล้วมาสุดทางจริงๆแล้วชิปกลับเข้ามาผู้รักษาประตูเขาก็ไม่ได้ออกมาชกด้วยแล้วก็โหม่งถึงพอดี เข้าทำที่ดุดันมากๆของกิมชอนลูกนี้โอ้โหเอาเรื่อง แล้วก็โหม่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีน้ำหนักอะไรที่แรงครับเพราะว่าบอลมันมาค่อนข้างที่จะหยอดหยอดมาด้วยครับโอ้โหแล้ว ถ้าพูดจริงๆนะผมรู้สึกว่าผู้รักษาประตูน่าจะพลาดด้วยครับเพราะไม่ออกมาชกแต่แรกครับฝั่งชุนบุกฮุนได เอาเป็นบอลของฮุนได แล้วฝากมาขวาขอบอลอีกแล้วไคโตะพาลากเหลืออีกแล้วแล้วเคียชิไคโตะหลุดขึ้นมาไคโตะขึ้นมาแล้วไคโตะเปิดย้อนกลับมาตรงกลางไม่มีคนอยู่เอาแล้วได้อีกครั้งเอาบอลกระโดดเข้าไปโอ้มั่วตัวอีกแล้วโอ้โห ผู้รักษาประตูก็พลาดอีกแล้วครับปิดมุมแรกไม่ดี <laughs> คือโอ้โหจังหวะที่เราเปิดเข้าไปเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าไม่มีเป้าอยู่ด้านในแต่ว่าชุนบุกฮุนไดเขาพลาดเลยนะทุกคนดูครับ โอ้แล้วไปโดนกองหน้าเราแย่งแล้วดูครับเสาแรกโอ้พลาดแบบ ไม่น่าให้อภัยครับผู้รักษาประตูของฮุนได ดูครับโอ้โห นี่ช่องเหลือเพียงแค่สองมิลเท่านั้นยังเข้าเลย เอาละครับผม สามหนึ่ง ในครึ่งหลังน่าจะอุ่นใจแต่ว่าอย่าโดนตีตื้นขึ้นมาเป็น สามสอง แล้วกันนะครับผมจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่จังหวะนี้น่าจะร้อนแล้วฝากขึ้นมาสวยตรงกลางตรงกลางโล่งจัดๆแล้วจังหวะนี้จิ้มต่อและยิงโอ้ยพูดไม่ทันขาดคำโมสามสองมาแบบร้อนจี โอ้โหนี่คือกูวางใจไม่ได้เลยกองหลังนะเนี่ย มีอยู่ทางเดียวคือถ้าไม่ยิงเพิ่มก็มีแค่เสียกับเสียกองหลังเราโอ้โห มันยืนกันแบบงงมากๆครับทุกคนไคโตะดึงจังหวะแล้วไคโตะโอ้โห ใบแดงหรือเปล่างี้ แล้วมึงไปพักเลยไอจุนเฮ้ย what the fuck จานโอ้ขาคู่อย่างนี้มึงแค่เตือนเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ดูครับชุนบุกฮุนไดจริงๆแล้วผ่านมาเจ็ดสิบหกนาทีไม่ควรครบสิบเอ็ดคนนะครับน่ะแล้วฝากมาตรงกลางยิงไกลเซฟได้ครับ ได้ลุ้นอีกแล้ว แล้วเปิดเข้ามาเสาแรกมงเสยออกมาแล้วไคโตะเก็บได้แต่บอลหนึ่งจังหวะไคโตะจังหวะนี้แล้วพาทัวร์แล้วไคโตะโอ้โหดูครับมั่นใจใน speed ของตัวเองแล้วไคโตะเคียวชิไคโตะเอี้ยวยิงโอ้โห ไม่ดีเลยลูกนี้ ฝากกันตรงกลาง แล้วรอได้อยู่ครับมาที่ตรงนี้ไคโตะออกขวามาไคโตะดึงจังหวะไคโตะซ้ายแล้วปั่นโอ้ยแม่งเซฟอีกแล้วลูกนี้คือว่าสวยเหมือนกันนะแน่ถ้าเข้าเนี่ย แต่มุมสุดท้ายของไคโตะครับ ไคโตะเปิดคอร์สโค้งๆมาได้ลุ้นอยู่แต่ว่าโอ้โหตัวสูงจัดกลับไปกันใหม่ที่ไคโตะ ไคโตะดึงจังหวะแล้วเปิดหยอดมาเสาสองก็ไม่มีคนถึงอีกครับแล้วก็เคลียร์ออกมาก็หมดเวลาพอดีโอ้ยกิมชอนซังมูครับ top form อีกแล้วทุกคนบุกมาชนะจ่าฝูงอย่างชุนบุกฮุนไดได้ที่สามประตูต่อสองสกอร์เดียวกับเกมแรกเลย และก็เก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งเกมครับต้องมาลุ้นเกมสุดท้ายครับว่าเราจะมีสิทธิ์ลุ้นในอันดับที่เท่าไหร่ครับเกมสุดท้ายเนี่ยเราจะเจอทีมอย่างซูวอน เอฟ ซี ครับวันที่สี่และจบเกมนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้ไปต่อในรอบอะไรต่อไปนัดสุดท้ายเนี่ยอัลซานฮุนไดจะเจอทีมอย่างชุนบุกฮุนไดเอ้าที่หนึ่งกับที่สองมันเจอกันว่ะทุกคนผมบอกเลยว่ามัน ผมบอกเลยว่ามันเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันต้องมีทีมหนึ่งที่แพ้แน่ๆครับหรือไม่ก็เสมอเรามีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปอันดับที่สองหรือขึ้นอันดับที่หนึ่งเลยก็ได้นะเอาล่ะเพิ่มแต้มกันหน่อยครับฮาร์ดบีทกับเวอร์ทูโซ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการ request ค่าเหนื่อยเพิ่มครับแปดร้อยห้าสิบปอนด์ครับเมื่อ overall ถึงเจ็ดสิบเก้าครับอุ้ยดูซิว่าตอนนี้ค่าเหนื่อยเราขึ้นไปแปดร้อยกว่าแล้วหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดแปดร้อยกว่าก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ค่าตัวเราสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ว่ะเก่งเกินเนี่ย <laughs> มึงเก่งเกินเนี่ยเอาเรื่องจริงๆเอาล่ะเดินหน้าต่อไปสู่เกมสุดท้ายแล้วของ part นี้แล้วก็จะได้รู้กันว่าจบเกมกับซูวอนเราจะได้ไปไหนกันต่อทุกคนเกมสุดท้ายเนี่ยมีลุ้นอันดับที่สองนะถ้าเราชนะซูวอนได้ทุกคนไปล่ะ เอาละครับผมเกมสุดท้ายใน part นี้ครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้แล้วฤดูกาลจะจบแล้วหรือเปล่า <laughs> ต้องมาลุ้นกัน เพราะว่าไม่รู้เลยว่า จบการแบ่งสายบนล่างแล้วเนี่ยจะไปต่อกันที่ไหนต่อครับแล้วก็อยู่ในช่วงหิมะตกว่ะ เอาละครับเกมสุดท้ายของ part นี้ครับทุกคน let's go เจอกับทางของซูวอนถ้าชนะโอกาสขึ้นอันดับที่สองสูงมากครับแองเกลเปิดเข้ามาตรงกลางอืเอาเรื่องจริงครับฝากมาได้ไหมเข้าตรงกลางมาแล้วจังหวะนี้อ้าวไปช้าซะแล้วโอ้โหพิงนานไปหน่อยแล้วเปิดขึ้นมาไม่สวยครับแล้วฝากขึ้นมาที่ไคโตะก็ยังไม่ได้และปั๊มได้อยู่ปั๊มไม่ได้เป็นซูวอนอีกครั้งหนึ่งบอลค่อนข้างมั่วซั่วแต่ขึ้นมาจังหวะนี้ยิงแล้วก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ เอาเรื่องครับทุกคนไคโตะ ลงมารองเพื่อนแต่ว่าเพื่อนแก้ไขกันดีมากครับ ไปที่ผู้รักษาประตูแล้วเคาะกันสั้นๆหน้าประตูอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โห แล้วมงคืนกลับไปได้ครับ แล้วขอบอลจังหวะนี้แม่นๆไม้ด้านหน้าเกี่ยวบอลลงได้แล้วอู้แต่ว่าโดนแจ็คสันตัวอย่างใหญ่ครับเอาอยู่เลย <laughs> ตัวใหญ่มากครับกองหลังของซูวอน ซูมเข้ามาครับกิมชอน เก็บมาสวยครับ พลิกเข้ามาด้านในฝากต่อมาดีและแทงมาสวยมากๆชิงหนึ่งแล้วฝากสองขอมาด้านบนครับตัวกองหน้าเราจับบอลไกล อยากเคกระพานจริงๆเว้ยเฮ้ย หลายลูกแล้วเนี่ยวันนี้ของมึงเนี่ย วันนี้กิมชอนยังเงียบๆแล้วฝากเข้ามาด้านในแล้วไกโตะแตะมาไคโตะอูมาคนเดียวแล้วไคโตะไปแล้วไคโตะเอาเรื่องจัดๆไคโตะหลุดขึ้นมายิงเรียบร้อยเลยโอ้โห คิโยชิไคโตะครับปูปล่อยเผลอไม่ได้จริงๆเลยครับมาเร็วเค็มเร็วจริงๆในครึ่งหลังครับโอ้ดูแล้วแหวกมาคนเดียวไม่มีคนเข้าเข้าไม่อยู่ครับแล้วหลุดขึ้นมาพาจบเลยลูก จริงๆแล้วผู้รักษาประตูของซูวอนนี่เข้าแบบติดดาบเลยนะยกขามาซะสูงแล้วดูตัวกระเด็นเลยดูโอ้โห วันนี้กิมชอนส่งบอลกันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับโอ้เป็นซูวอนเก็บได้อีกแล้วแล้วจะสวนกลับจังหวะนี้แทงฝากมาที่ตรงกลางหน้าเป้าเขาสูงใหญ่เอาแล้วสวนกลับจังหวะนี้สวยๆเลยด้านบนขออยู่ที่ไคโตะแตะหนึ่งแตะสองแล้วไคโตะหลุดขึ้นมาไคโตะจิ้มมาแล้วบงไม่ถึงโอ้โห ยังไม่ได้ครับกิมชอน แล้วไคโตะรองอยู่แต่เพื่อนเสียบอลตรงกลางไม่พักและโดนสวนกลับจากซูวอนฝากมาที่กองหน้าร่างยักษ์อีกแล้วออกมาด้านซ้ายและเขาดึงจังหวะรอเติม overlap มาดีแต่จัดแล้วจังหวะนี้เติมมาสุดทางเปิดได้เฉยเลยแล้วโหม่งเช็ดแต่ว่าไม่มีคนอยู่ แปดสิบเจ็ด นาทีครับครึ่งหลังเงียบมากๆครับหลังจากที่ยิงประตูไปแล้วของกิมชอน แล้วหลุดขึ้นมาพลิกพลิกโดนลุมสองแล้วโอ้โหเกือบไป แหม ใช้ความมั่วซั่วครับแหม่ลุมไป ออกมาที่ไคโตะไคโตะดึงจังหวะแล้วไคโตะฝากเข้าด้านในไคโตะใช้ความสามารถเฉพาะตัวฝากต่อจังหวะนี้แล้วเติมเข้าด้านในไคโตะรออยู่มาไคโตะจังหวะเดียวเรียบร้อยเลยโอ้โห เริ่มต้นจากไคโตะฝากให้เพื่อนแล้วก็เข้าฮอสเหมือนเดิมเลยครับ ลูกเก่งเขาเลย และลูกนี้ยิงด้วยขวาครับข้างเท้าที่ไม่ถนัดด้วยเลยฮะสวยๆครับ แล้วดูครับ speed ต้นดีมากเข้าด้านในไม่ล้ำหน้าแล้วยิงตามน้ำไปเลย สองศูนย์ ครับทุกคนจบแล้วเลยครับ นัดสุดท้ายวันนี้ปิดฉากได้สวยและจบลงตรงนี้ครับ สุวรรณครับก็ บุกมาพ่ายแพ้ให้กับกิมชอนซังมูอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้สรุปแล้วซังมูในรอบแบ่งกลุ่มสายบนสายล่างเนี่ยอูพี่แกเล่นดีมากนะปีนี้ ถ้าเดาไม่ผิดรู้สึกว่าจะชนะรวดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่แพ้สนัดเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูทุกคนถือว่าฟอร์มดีมากนะและที่ฟอร์มดีมากๆก็คือไคโตะทุกคนยิงทุกนัดจริงๆอะไรครับผมเก็บไปอีกยี่สิบห้าความพึงพอใจครับแล้วก็นัดสุดท้ายจบแล้วเดี๋ยวไปดูครับว่า ตารางตารางการแข่งขันจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวพาย้อนไปดูครับใน การแข่งขันที่ผ่านมาทุกคน รอบแบ่งกลุ่มบนกลุ่มล่างครับหรือกลุ่มแชมเปี้ยนชิพกับ bottom กลุ่มครับ เอ่อก็เริ่มต้นจากแดจูที่ สามหนึ่ง ครับตามด้วย เอฟ ซี โซชนะโอ้ชนะรวดทุกเกมถือว่าแบ่งกลุ่มบนล่างเนี่ยโอ้โหทำได้ดีจัดๆครับทุกคนนี่ฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมครับตอนนี้ทะยานขึ้นมาอันดับที่สองของตารางแล้วเดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปไม่รู้ว่าจะไปเล่นในรอบอะไรต่อครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อไปเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม let's go แล้วก็จบซีซั่นเฉยเลยครับเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ คือซีซั่นของฟุตบอลเคลีกวันเขาจบกันอย่างนี้เลยเหรอแล้วบทสรุปของ การแข่งขันก็คือเราได้รองแชมป์เลยครับเนี่ย เอ้า แล้วเขาจะแบ่งกลุ่มกันทำมะเขืออะไรวะเนี่ย <laughs> ผมงงว่ะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะแบ่งกลุ่มกันทำไมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบนกับกลุ่มล่างจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> มันก็ตัดสินแชมป์ตั้งแต่แรกก็จบแล้วไหม <laughs> แต่สุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่าจะจบซีซั่นโดยที่เราเป็นอันดับที่สองตารางครับ ส่วนชุนบุกฮุนไดอันดับที่หนึ่ง เก็บอยู่ เจ็ดสิบ แต้มแล้วเราเนี่ยโอ้โหห่างเพียงแค่แต้มเดียวถือว่าเสียดายมากๆครับ เอาเลยครับผมข้ามมาสู่ฤดูกาลใหม่แล้วก็รีเซ็ตกันใหม่สรุปแล้วเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็คือจบลงในซีซั่นที่แล้วเลยครับผมจบเรียบร้อย ตอนนี้ก็ขึ้นฤดูกาลใหม่แล้วนะครับกิมชอนซังมูแล้วก็อายุของน้องเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้นะฮะขึ้นสู่อายุ สิบแปด ปีเรียบร้อยบริบูรณ์ครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ลงเล่น สามสิบเจ็ด เกมนะครับผมแล้วก็ฤดูกาลถัดไปครับทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงการเปิดตลาดซื้อขายนะยาวไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยครับต้องมาดูว่าเราจะมีสิทธิ์ย้ายไปไหนหรือเปล่าครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับทางด้านของคิโยชิไคโตะด้วยครับผมเดี๋ยวมาต่อกันในซีซั่นที่สองต่อไปครับ part นี้ซีซั่นหนึ่งจบลงเรียบร้อยอย่าลืมกดถูกใจเยอะๆนะครับเพื่อให้ผมรู้ว่าทุกคนอยากจะดูต่อในซีซั่นที่สองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับทุกคน let's go.